การให้น้ำนะครับพี่น้องครับ
อืมทิมทิมไปเลยครับใส่นู่นไปเลย
ถิ่มไว้จังซี่แหละครับพี่น้อง
ครับทิมไว้อย่างแบบนี้รวด
อ่ากะโดนเติบคิดว่ามันซุ่มมันไหลน้ำไหลแล้วเพิ่นจักไม่ย่ายหมองใส่ครับพี่น้อง
ครับจะง่ายมองใส่
อันนี้อุปกรณ์เฮาซื้อเองหรือว่า
ของเขาเบิด
บ่ตัวตัวนี้ตัวนี้เขาเขาซื้อเขาซื้อเอง
ของของ โอ้ตัวนี้ซื้อ
อันนี้ของเขา
อันนี้อันนี้ของเพิ่น
ครับ
อ่า
ตัวท่อตัวเดินสายนี่มันของเขา
แต่ว่าตัวไอ้พวก พี วี ซี พวกนี้เขาซื้อมาเดินเอง
ครับ
อ่าบัดนี้อีกแปลงนึงที่ว่าจองไว้นี่ราคาถูกกว่านี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกสิพาพี่พาน้องมาเอาหญ้าแพงโกล่านะครับพี่น้องครับหญ้าแพงโกล่าที่ผม พามาเบิ่งนะครับพี่น้องครับแปลงนี้ก็อยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องครับพิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองแสงตำบลสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับผมกสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าหญ้าที่ผมมาถ่ายคลิปตอนปลูกตอนนั้นประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะครับพี่น้องครับตอนนี้เป็นจังไดแล้วก็การให้ปุ๋ยนี่เพิ่นให้จังไดให้ปุ๋ยหยังแล้วก็การให้น้ำระบบการให้น้ำเพิ่นเป็นจังไดเนาะครับพี่น้องครับกสิพาพี่พี่น้องมาเบิ่งอยู่ในคลิปนี้เนาะถ้าผู้ใดอยู่โซนทางอำนาจอยู่ทางอุบลหรือว่าโซนทางไอ้จังหวัดยโสธรครับพี่น้องอยากจะได้หญ้าแพงโกล่าไปปลูกหรือว่าอยากจะเป็นหญ้าสดไปให้งัวเดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องมาเอามาเบิ่งในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องไปทำความรู้จักกับทางเจ้าของแปลงหญ้ากันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับผม
อ่าสวัสดีครับผมอ่า
ครับ
แนะนำตัวนะครับ
คุณพอนิวัฒน์
พอนิวัฒน์นะครับเนาะอ่า
ครับ พอนิวัฒน์
ครับผมคือแปลงนี้ที่ผมมาถ่ายตอนปลูกนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าตอนปลูกตอนนั้นประมาณโดนไปแล้วครับพัน
ประมาณสองเดือนกว่ามั้งครับ
สองเดือนกว่านี่แหละครับพี่น้องสองเดือนกว่าผ่านไปนะครับเด้อตอนนี้หญ้าเงายังครับ
ตัด
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องบัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง เห็นไหมครับพี่น้องครับสองเดือนกว่านี่เพิ่นที่ได้ตัดเทือที่สามกำลังเริ่มบัดนี้การตัดหญ้านี่ครับผมถามแน่ไอ้หญ้านี่เป็นอ่า ตัดมาแล้วนี่ครับอันนี้เพิ่นตัดไปให้งัวหรือว่าเพิ่นอ่าเอาไปเป็นท่อนพันธุ์ปลูกครับ
คันเฮาปลูกที่แรกมันก็มีหญ้าสมหญ้าแจมมันก็
อืม
พันธุ์บ่ล้วนปานใดก็
ครับผม
เฮาไปปลูกมันก็สิบ่ค่อยดีปานใด
ครับ
บาดนี้เฮาตัดไปเรื่อยพันธุ์หญ้าเก่าหญ้าพื้นบ้านนี่สิบ่ค่อยมี
ครับ
หญ้าตัวนี้สิงำมันไป
อืม
งำไปเรื่อยมันสิมีแต่ล้วนๆเลยบาดนี้ต่อไป
กะ กะสิมีแต่หญ้าแพงโกลาล้วนๆนะครับเนาะ
ครับแม่น
คันปลูกไม้ปลูกหยังอยู่นี่มันก็สิมีหญ้าแกมนะครับพี่น้องครับ
ครับมีหญ้าพื้นบ้านเฮา
อ่าเป็น
อ่าหญ้าตีนกับแก่หญ้า
อ่า
เขานี่ละ
ครับ
ต้นเขาต้นนี่เขาถมหน้าถมให้หน้า
ครับ
ถมนะ
อ่า
ถมปลูกใหม่
อันนี้คือปลูกอยู่ในงานนาเลยเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ ไปครับ
นี่
ปลูกในงานหน้า
ครับผมวันนี้ถามนะครับไอ การตัดหญ้าวันนี้วิธีการตอนเขาปลูกไม่ไม่ปลูกแล้วครับ เขาใส่ปุ๋ยปุ๋ยจักเทือแล้ว
ใส่ปุ๋ยค่ะเขาตัดได้สามสี่มือเขาก็ เอาน้ำใส่แล้วก็ปุ๋ยหว่านเลยครับปุ๋ยยูเรียเขานี่แหละครับ
อืม
ใส่น้ำไป
บัดนี้ บัดนี้หลังจากตัดแล้วบัดนี้ครับได้ใส่ปุ๋ยอีกบ่ครับบัดนี้
ก็ ผู้มักเร่งก็ใส่อีกก็ได้แต่ว่าผมนี่ใส่เท่าเดียว
ใส่เทื่อเดียวเนาะ
ครับใส่เท่าเดียวคือตัดได้เลย
อ๋อก็คือตัดดอกแล้วก็หลังจากนี้ก็เสียวน้ำใส่ละว่านปุ๋ยอีกกันบ่ครับพวกนี้
ครับ ครับแม่นล่ะ
ก็ใส่ว่านปุ๋ยอีกทีนึงนะครับพี่น้องครับก็รอตัดแค่นั้นนะ
ครับ อืม รอตัดเท่านั้นล่ะ
ครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าอยู่นี่เป็นสองเจ้านะครับพี่น้องครับเป็นสองเจ้าของนะครับอันฝั่งนั่นตรงนั้นก็จะเป็นของคุณบีนะครับพี่น้องครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะของเป็นของอาวเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อาวคนจะปลูกไว้ ผู้ใดอยากจะ
ปลูกไว้ให้งัวน้ำขายน้ำ
อ่าก็คือเลี้ยงงัวน้ำมันต่อพอเนาะ
ครับเลี้ยงงัวน้ำ
อ่า
สบาย
ผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับท่มแปลงไหนตัดได้นะครับพี่น้องครับกลับมาเอาเดี๋ยวอ่าบัดนี้ของเขานี่ขายกิโลจักบาทครับทั้งบ้านเขานี่
สามสามบาทครับ
โลสามบาทนะครับก็คือคือกันนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
คุณบีนี่เพิ่นก็จะขายสามบาทแปลงนี้ก็สามบาทคือกันเอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ
ครับ ครับฝากเบอร์โทรศัพท์อ้าวเบอร์ตัวไหนน้องผมก็ลืมค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเพื่อมีผู้อยากได้ครับเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรให้นะครับพี่น้องครับ
อืม
อ่าเงินบอกเด้อพอเด้อ
ศูนย์ ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดหนึ่ง
ครับสองเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สี่เก้าแปด
ศูนย์สี่เก้าแปดเอาใครอยากจะได้ลอง
ครับผม บ้านหนองแสง
บ้านหนองแสงอยากได้ก็ลองโทรมาเบิ่งให้เที่ยวโทรกันได้นะพอเนาะ
ครับ ครับแมน
อ่า
ครับ
บัดนี้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องยางขึ้นไปเบิ่งในส่วนของระบบการให้น้ำเนาะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับไปเบิ้งให้น้ำ
ให้น้ำแล้วก็ไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งอยู่ทางพุ่นนะครับเด้อ อันนี้นะครับ
ฮะย่างก่อน
อ่า อันนี้ก็ระยะเวลาไอ้แค่ประมาณสองเดือนกว่าเด้อครับพี่น้อง
สองเดือนกว่านี่ได้ตัดสองเทียนี่เทียสามเริ่มตัดครับ
เดี๋ยว นี่เทียที่สามนะครับพี่น้องครับเอา
เริ่มตัดให้งัวแล้วนี่
อันนี้ผมถ่ายเบื้องว่ามันยาวสักไหนครับพี่น้องอันนี้ ยาวเกินไปบรรทัดละ
ครับ
บางต้นก็สิ เอ่อเกือบเกือบสองฟุตพุ่นแล้วครับพี่น้องครับ
เลยเลยเขาเนี่ยจักหน่อย
เลย อ่า
ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับเอา
นี่มันสิแกมคันเขาปลูกใหม่มันสิมีหญ้าแกมแน่
อ่า
กับต้นเขาน้ำ
ครับผม
อ่า ถ้าเขาปลูกโดนแล้ว
ครับ
มันมันสิบ่มีหญ้าแกม
อ่าปฏิภาพไปเบิ้งไอ้แปลงที่ปลูกแล้วแปลงนั้นเด้อครับพี่น้องเด้อกสิมีแต่หญ้าแพงโกลาล้วนๆเลยเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ อืม
ของอ่าคุณบีที่เพิ่นมาปลูกไว้บ้านเพิ่นอยู่ยโสนะครับพี่น้อง
นี่ไงปลูกความความความบีนี่
พร้อมบีไอ้แปลงนี้เริ่มจะเห็นเป็นมีแต่หญ้าแพงโกลาแล้วครับพี่น้องครับตรงนี้
ครับ นี่แพทโคลามีแต่ล้วนๆครับ
อ่า ของของไอ้ผู้พอนี่ปลูกของเขานี่จักไรครับทั้งหมดนะครับ
ให้นี่ประมาณไร ที่สองไร่นี่ละทั้งโน้นนี่
อ่านี่นะครับหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
เออ ที่เป็นสองไร่ครับ
เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้คือปลูกโดนแล้วนะครับเนาะ
ครับ
บัดนี้แปลงของของอีกเจ้าหนึ่งทางนี้นะครับพี่น้องครับนี่แหละ
เออ
อันนี้ก็เห็นว่ามีคนจะมาเอามืออื่นอยู่ด้วยครับเจ้าหนึ่ง
มีเบิ้งวิธีใส่น้ำก่อนบ่ครับ
อ่าเดี๋ยวจะพาเบิ่งวิธีการใส่น้ำนะครับพี่น้องครับนี่แปลงหนึ่งอยู่นี่เด้อ
ครับ
เดี๋ยวอยากจะรู้ว่าเพิ่นให้น้ำอ่าแบบใดนะครับพี่น้องครับพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับ อ่าอันนี้น้ำก็จะเป็นน้ำอ่า เป็นในน้ำบาดาลใส่ระบบโซลาร์เซลล์นี่เด้อครับพุ่น อันนี้ก็สิเป็น
นี่ใส่สาย
อ่า ต่อทอใส่สายยางมานี่เนาะพอเนาะ
ครับใส่สายทิ่มไว้ลวดมองได้โน่น
อ่า
ครับ
โอ้
มองได้โน่นนี่ทิ่มไปเลยครับนี่
ครับ
มันที่ไหลอาบลงไป
นี่ นี่นะครับพี่น้องครับ
ครับ
จะสังเกตว่าหมองนี่มันจะเป็นเหลืองๆอาจ
ครับมัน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 แห้งผมบ่ได้ใส่น้ำโดนเลยครับ
บ่ได้ใส่น้ำโดนเติบ
ครับ
แต่ว่าบ่ตายเด้อครับพี่น้องนะ
บานนี้ ครับบ่ตาย
อ่า
แผ่ออกเร็วคือเก่า
เดี๋ยวถึงน้ำมันก็เขียวขึ้นมาครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่นะครับ
ครับ
การให้น้ำนะครับพี่น้องครับ
ทิมทิมไปเลยครับใส่โน่นไปเลย
ถิ่มไว้จังซี่แหละครับพี่น้อง
ครับทิมไว้อย่างแบบนี้รวด
อ่ากะโดนเติบคิดว่ามันซุ่มมันไหลน้ำไหลแล้วเพิ่นจักไม่ย้ายหมองใส่ครับพี่น้อง
ครับจะง่ายมองใส่
แต่ว่าบางคนนี่เพิ่นบ่ได้ปลูกหลายปานนี้เพิ่นอาจจะเป็นระบบระบบสปริงเกอร์ก็มีนะครับพี่น้องครับหรือแล้วแต่งบผู้ใดมีนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่า
เออ
นี่แหละ
นี่
ก็จังมาคอยย้ายเนาะพ่อเนาะยามนั้น
ครับ นี่จะค่อยง่ายก็ได้
อ่า นี่นะครับเด้อใครอยากได้หญ้าแพงโกล่า
กัน อ่าคำมองได้มันสีนวลๆมันบ่หาบก็ทิ่มใส่มองมองนวลไหลลงมาใส่มองลุ่มรถ
ครับ ครับนี่จังหญ้าสุดของแพงโกล่านี่โปรตีนกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับให้งัวให้แพะให้แกะ
เออย่างนะพี่เด้อไปหันมันมีน้ำ
อ่า นี่นะครับเดี๋ยวจะพายางไปเบื้องทางนี่
ครับ ตัวหลังคู่นี่บ่ได้ปลูกเลยมันล่ามขึ้นมาเองของมัน
<laughs> ก็ยังว่าอันนี้บ่ได้ปลูกนะครับมันล้ำขึ้นพี่น้องไทยหน้าผิดกันอย่าไปปลูกไก่กันนะพี่น้องเด้อมันล้ำไปผิดกันนี่หลีเด้นี่หญ้าที่ล้ำเป็นหน้าพืช
นี่น้ำแล้ว
ครับผมอ่า
ใส่น้ำแล้วซุ่มนี่
นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวพามาเบิ่งไอ้ระบบ ของโซลาร์เซลล์ ต่อไปก็จะเป็นแปลงหญ้าของอ่าคุณบีนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้อ่าคุณตาเพิ่นอยู่บ้านนะครับเด้อกับยายนี่แหละครับผมแปลงหญ้าเพิ่นตอนนี้ปลูกโดนแล้วก็สิมีแต่แพงโกล่าล้วนๆแหละครับพี่น้องครับหญ้าแกมก็สิบ่มีแล้วพี่น้อง อ่ะจะพาทุกๆท่าน ไปดูกันนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ อ่า
อยู่ในทางของกูเด้อบาด
นี่ ครับผม <laughs> บัดนี้นี่นะครับหญ้าของเพิ่นตอนนี้นี่
พ่อสิพ่อตัดแล้วนี่
หญ้า นี่พอตัด มืออื่นนี่ก็สิมีเจ้าหนึ่งมาเอาหลายปานใดพอ
ประมาณตันหาครับ
ประมาณตันหาเนาะครับเนาะ
ครับ
ประมาณตันหาเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นสิมาเอามาจากทางใด
บางปีอาจจะถึงเป็นสองตันก็บ่จัก
ก็คือโลละสามบาทนี่พี่น้องครับอ่าก็คือได้เกินนั่นนะครับพี่น้องเด้อ <laughs> ตันหาจะได้เกินตันหาเด้อครับเด้อ เพิ่นมาจากทางไหนพอที่มาเอานี่
จากสุวรรณครับ
จากสุวรรณนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ผู้ใดอยากจะได้หญ้าอยู่โซนทางนี่อยู่นี่มีสองเจ้านะครับพี่น้องครับน้ำ อันนี้ ตัด โอ้เดือนนี้ตัดจักเทื่อแล้วพอ
เดี๋ยวนี้ตัด สี่เทื่อครับ
อืม ตัดสี่เทื่อเลยพี่น้องอันนี้เพิ่นปลูกจักปีแล้วก็พอแปลงนี่
ปลูกได้ปีหนึ่งอะพฤษภาปีเดียววันนี้
ปี ปีหนึ่งปลูกทีเดียวแล้วเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้บ่ได้ใหญ่ออกคือหน้าปังตัว
บ่ต้องอยู่ได้สิบปีครับ
<laughs> นี่ อยู่ได้เป็นสิบปีคันเฮาอยากโละถิ่มก็จังโละใหม่เด้อครับพี่น้องครับก็คือเก็บเก็บตัดให้เพิ่นตัดอ่าขายอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
เอา
ครับ
บัดนี้อ่า นอกจากแปลงหญ้าแปลงนี้แล้วบัดนี้เห็นว่าไปปลูกอยู่ไสอีกครับตอนนี้
อยู่นาอีกตรงหนึ่งครับ
ปลูกอยู่หน้าอีกทงหนึ่งนะครับเพิ่นบ่ท่านนี่พ่อแค่นี้ผู้ใดอยากจะสั่งจองทางนี้ได้นะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยว
ครับ
ผมให้เบอร์โทรของคุณบีไปก่อน ศูนย์ แปด สาม หก เจ็ด สี่ ห้า สาม สอง สอง โทรหาเพิ่นได้หรือว่าโทรหาคุณพ่อเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ แปด ศูนย์
หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์
หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์
เก้าหกห้า
เก้า หก ห้านะครับพี่น้องครับ
พ่อศรีธาตุ
พ่อศรีธาตุนะครับพี่น้องอ่าวันนี้การปลูกหญ้านะครับพี่น้องครับซึ่งกับหญ้าแพงโกลานี่อย่างที่บอกไปนะครับพี่น้องมันเป็นหญ้าที่มักความชุ่มชื้นมักน้ำบัดนี้เขาต้องมีแบบระบบให้น้ำนะครับพี่น้องครับบัดนี้ระบบให้น้ำของพ่อนี่ อ่าเป็นแบบอ่าโซลาร์เซลล์เนาะ
ครับ
นี่กระจอนี่นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ผมสิพาพี่น้องมาถามเรื่องงบประมาณเท่าไหร่ซึ่งคุณพ่อนี่จอไปแล้วสองหม่องหม่องปลูกไม้กระจอแล้ว
ครับ
อ่าบัดนี้ตัวนี้แหละครับพ่อไอ้แผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้นี่ อ่า งบประมาณหลายปานใดครับพ่อนี่
ตัวนี้มันจะแพงแน่ครับ มันหมด งบประมาณเจ็ดหมื่นกว่า
ต่อไหม
อันนี้ประมาณเจ็ดหมื่นกว่า
ครับ
เจ็ดหมื่นกว่านี่ก็คือเรียบร้อยแบบนี้เลยแม่นบ่ครับ
ครับ
เรียบร้อยเบิด
อันนี้อุปกรณ์เขาซื้อเองหรือว่า
ของเขาเบิด
บ่ตัว
ของของ
ตัวนี้ ตัวนี้เขา เขาซื้อเขาซื้อเอง
ตัวนี้ก็
โอ้ตัวนี้ซื้อ
อันนี้ของเขา
อันนี้อันนี้ของเพิ่น
ครับ
อ่า
ตัวท่อตัวเดินสายนี่มันของเขา
แต่ว่าตัวไอ้พวก พี วี ซี พวกนี้เขาซื้อมาเดินเอง
ครับ
อ่าบัดนี้อีกแปลงนึงที่ว่าจอไม้นี่ราคาถูกกว่านี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวที่ปลูกอยู่น้าเท่าไหร่ครับรวมแล้ว
หกหมื่น หกหมื่นห้าพร้อมใส่ครับ
หกหมื่นห้าพร้อมใส่หมายถึงว่าอ่าเหมาเลยแม่นบ่
เขาใส่ได้เลยครับ
ก็คือหกหมื่นห้าในน้ำออกอุปกรณ์ของเพิ่นหมด
ครับ
อ่าก็คือเขาถ้าใส่อย่างเดียว
ครับ
เอาผู้ใดอยากจะ ได้ระบบอ่าน้ำนะครับพี่น้องครับแผงโซลาร์เซลล์ก็สิประมาณนี้แม่นบ่พ่อ
ครับสี่แผง
อ่า สี่แผงซำนี้แหละครับพี่น้องครับก็ลองติดต่อสอบถามมาได้แต่ว่าผู้ที่เฮ็ดระบบนี่ก็คือว่าอยู่ทางบัวระบือนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่า นี่นะครับผู้ใดอยากจะได้อยากจะติดต่อนะครับพี่น้องครับ เอา พอบัดนี้ถามนะครับ หญ้าแพงโกลานี่เป็นจังไดพอปลูกล่ะ
ปลูกก็ดีกว่าเขาครับ
ดีกว่าเก่าอยู่แม่นบ่
ครับ ครับ
เออเมื่อยบ่ครับ
ครับเมื่อยแด่ธรรมดา
เออบางคนผมนั่นเอามันมันบางคนดอกพี่น้องผมนี่แหละครับพี่น้องว่าไอ้ผมบอกว่าปลูกหญ้าแพงโกลาเด้อปลูกพอได้ขาย มันเมื่อยพุ่นนะผมก็เลยเซาเว้าต่อเลยพี่น้องกันเมื่อยแล้วก็เซาเฮ็ดเตาคิดจนดอกก็เลยว่าสิหาแนวได้เงินเฮ็ดหยังมันสิบ่เมื่อยเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดอันใดมันสิบ่เมื่อย
เอออันนี้ภาษาปลูกเสียเดียวแล้วก็ตัดให้ซื่อๆแหม
เฮ็ดข้าวแฮงเมื่อยกว่าเฮ็ดหญ้าแพงโกล่า
อ่ะ เมียนครับเฮ็ดข้าวนี่เมื่อยครับก็นี่พี่น้องเฮ็ดหลายอย่างหลายขั้นตอนอีกต่างหากครับ บัดนี้ถามนะครับหญ้ามันงามๆอยู่จังซี่พอยังได้ให้ให้ให้ปุ๋ยอยู่บ่ครับตัวนี้
ยังบ่ได้ให้ครับ ให้เทื่อเดียวก็สิพร้อมตัดเลยนี่
ครับ โอ้ นี่ช่วงนี้มันก็สิอ่าปลูกแล้วก็สิมีพอฝนลงใส่เนี่ยครับพี่น้องครับตรงนี้
ครับ
นี่นะครับเด้อ เอา บ้านเฮานี่ปลูกหญ้าหลายไปครับพ่อ
ยังบ่หลายครับ ยังผู้เขาก็ไปปลูกแด่
อืม ครับ
พอให้งัวกิน
พอให้งัวกินนะครับพี่น้องครับ เอาบัดนี้ระบบน้ำไม่ตรงนี้ของพ่อเอาใส่แปลงเลยบ่ครับ
ครับ
สูบจากนี่
จากแปลง จากตัวนี้ต้องใช้แปลงเลยนี่
ใส่แปลงเลยง่ายสะดวกดี
เดินเดินสายไปดี
ครับ ได้ได้ได้มีสายยันลากกับพุ่นมันบ่ครับน้ำนั่น
ครับมีท่อนี่ละลากไปเลย
โอ้ลากท่อนี่ไป
ครับ
ต่อท่อนี่ไปแล้วครับพี่น้อง
ตัวท่อแบบนี้ละไป
โอ้นี่เด้เพิ่นยกไปต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เอานี่แหละผู้ใดอยากจะได้หญ้าอยู่ทางนี้นะครับพี่น้องโลละสามบาทครับ
ครับครับ
ซึ่งหญ้าแพงโกล่านี่แต่ละพื้นที่มันก็สิบ่คือกันนะครับพี่น้องเด้ออ่าบางคนอาจสี่บาทบางคนอาจจะห้าบาทครับแต่ว่าของทั้งพ่อนี่เป็นอ่าสามบาทนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
เอาแล้วก็คลิปวิธีการปลูกวิธีการทำการใส่ปุ๋ยอย่างไรผมเฮ็ดให้ไว้หลายๆคลิปเลยเด้อครับพี่น้องอ่าอยากจะเบิ่งขั้นตอนใดก็ไปเบิ่งเอาได้ครับพี่น้องครับอ่าบัดนี้ถามเนี่ยพออ่า นอกจากหญ้าแพงโกล่าแล้ว lumpy skin ทางเฮาเป็นจังไดครับ
อันใดน้องครับ
โรค โรค lumpy skin โรคงัวนี่แหม
โอ้โรคงัวนี่ก็ก็โอ้มันก็มีทั่วไปคือกันนะ
หนักบ่เท่าทุนทางเขานี่ครับ
ครับหนักแด่อยู่
ก็ก็เป็นเป็นเกือบทุกบ้านอยู่แม่นบ่ครับ
ครับ
อืมเอานี่แหละครับเพราะว่าบัดนี้นั่นมันจืดนี่เอารถไปแก้จังไดนี่ครับรถลงมาได้บ่ครับ
รถรถเดียวนี่มันลงไว้แล้วแต่ว่าคันมันแห้งแล้เขาก็ลงมานี่รถ
แต่ขันย้ำแห่งอันเห็นห้อยรถลงมาอยู่แม่นบ่ครับนี่
ครับ แต่ว่าหนทางสิเฮ็ดเสียถนนลงมาอีกอยู่นี่
โอ
ปี้ปีต่อมานี่ว่า
ปีหน้า
ว่าให้เขาเฮ็ดให้อยู่นี่เขาบ่กล้าเฮ็ดเขาบ่กล้าลงให้รถดำ
มันสิลมมันติดมันหน้าฝนเนาะ
ครับ
จากนั้นก็เที่ยวรถแล่นลงมาสบายได้บัดนี้เฮ็ดทางใหม่นะครับพี่น้องครับอันนี้หมูนี่ก็ตัดตัดไปแล้วตัดได้จักมื้อแล้วความมันขึ้นซั่นน่ะ
ครับ ตัวนั้นบ่
นี่พออาทิตย์ไป
ตัดได้เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งอะ
แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่จังซี่นี่ตัดไว้จะโดนไปแล้วครับนี่ขึ้นซั่นนี่
ครับ ตัวนี้มันมันตัดได้สองอาทิตย์แล้วนี่
นี่พวกนี้สองอาทิตย์สองอาทิตย์
มันบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยมันมันขาถ่าตัวนั้นตัดออกอยู่
อืมพวกนี้
กอมัน
อันนี้สองอาทิตย์นะครับพี่น้องก็ถือว่าใหญ่ไว้อยู่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้แสดงว่าที่ตัดไอ้เพิ่นมือนี่หมูนี่บ่ครับ
ครับ บ่ม้วนพุ่นม้วนพุ่นครับ
โอ้หมูทางนู้น
ม้วนนี่ตัดยังบ่ได้
ครับ
ไฟพุ่น
โอ้นี่อ่านี่นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้หญ้าแพงโกล่ามาเอาอยู่นี่ครับโลละสามบาทเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่าจากในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับก็ขอสวัสดีครับ
ครับ